อัปเดตรุ่นเสร่อทอก๊อบปี้หนังหัวตอนนี้มีพร้อมส่งแล้วนะคะ ลูกค้าหลากหลายทรงค่ะ ใครชอบทรงไหนสามารถที่จะแคปหน้าจอสั่งซื้อได้เลย รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นปิดผมบางผมแท้ 100% นะคะ ลูกค้าติดเทปได้ติดกิ๊บได้ค่ะ เป็นผมแท้ 100% เลยนะคะ ลูกค้าเวลาลูกค้าได้ไปเนี่ยติดเข้ากับผมเราค่ะ ปิดส่วนที่มีปัญหาด้านบนนะคะ ผมล้านผมบางนะคะ ลูกค้าติดได้ค่ะ ล้านเป็นไข่ดาวหัวเถิกนะคะ ก็ติดได้หรือต้องการปิดหงอกนะคะ ลูกค้าใช้รุ่นนี้ค่ะ บอกเลยว่าใช้ง่ายมากนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นทอก๊อบปี้หนังศีรษะค่ะ เวลาได้ไปนะคะ ลูกค้าจะเป็นทอเต็มฐานแบบนี้ค่ะ ด้านบนจะมีขวัญนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะแหวกแสกได้ทั้งหัวเลย เวลาแสกเนี่ยก็จะเห็นเป็นการทอก๊อบปี้หนังหัวแบบนี้เส้นต่อเส้นนะคะ จะแสกซ้ายแสกขวาแสกด้านไหนได้หมดค่ะ ใส่เบาสบายไม่อับไม่ร้อนนะ เริ่มต้นจากทรงแรกค่ะนะคะ ลูกค้าทรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าปัดแบบนี้นะคะ ลูกค้าเวลาได้ไปปัดซ้ายปัดขวาได้ ตัดแต่งทรงเข้ากับผมเราได้ค่ะ สีจะเป็นสีดำธรรมชาตินะคะ ลูกค้าใครต้องการดำสนิทเนี่ยสามารถที่จะย้อมเพิ่มได้นะคะ มาต่อกันที่ทรงนี้ค่ะ ทรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทรงโจรนะคะ แสกกลางหน้าเรียบแบบนี้ค่ะ ใครที่อยากให้หน้ายกไดร์เป่าขึ้นนิดหน่อยนะคะ ต้องการให้ด้านหน้าเนี่ยแนบติดกับผิวเลย แนะนำติดเทปเพิ่มค่ะแบบนี้ เห็นไหมคะลูกค้า เวลาแสกกลางค่ะ ก็แสกเนียนๆแบบนี้เลยเหมือนผมจริงมากนะคะ ผมพลิ้วค่ะ ใส่มูสใส่เจลอัดสเปรย์เพิ่มได้ มาต่อกันที่ทรงนี้ค่ะ หนุ่มบิ๊กไบค์ค่ะนะคะ ลูกค้าแสกข้างหัวคิ้วแบบนี้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ยกเซตหน้าแบบนี้ค่ะ หน้าปัดยาวๆแบบนี้หล่อๆเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เนี่ยทรงผมก็จะยาวนิดนึงอะมาต่อกันที่เดอะทอยนะคะ ลูกค้าเดอะทอยเนี่ยก็จะเป็นหน้าปัดแบบนี้ volume นิดหน่อยนะคะ ไม่ตรงเกินไปค่ะนะคะ ลูกค้าแล้วก็ไม่ได้หยักโศกอะไรมากมาย ใส่มูสใส่เจลรับรองว่าหล่อค่ะ ทรงนี้นะคะ ลูกค้าเด็กช่างค่ะนะคะ ลูกค้าหน้าซอยๆแบบนี้ คือรับรองค่ะใส่หล่อแน่นอนนะคะ ลูกค้าตัดซอยเข้าทรงมาเรียบร้อยแล้วทรงนี้ก็หล่อมากนะใครชอบทรงไหนนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะแคปหน้าจอสั่งซื้อทาง inbox ได้เลยมีพร้อมส่งนะคะ เป็นผมแท้ 100%ค่ะ ใส่มูสได้ใส่เจลได้ทำทรงได้ตามชอบนะคะ รุ่นเสร่อก๊อบปี้หนังศีรษะค่ะ